ในการจัดบุญกฐินนะคะเฮ็ดบุญกฐินในครั้งนี้นะคะถือว่าเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานนะคะเจ้าภาพในครั้งนี้ก็คืออีหลาน้อยนั่นเองนะคะได้ว่าจ้างเจ้าของเองมาลองมาล่ำนะคะถือว่าเป็นบุญบ้านนะคะพี่น้องเป็นบุญกฐินนะคะบ้านน้องคู่นะคะพี่น้องเป็นบ้านของอีหลาน้อยเองแล้วอีหลาน้อยกับพ่อกับแม่หน่อยพ่อเอกรวมทั้งชาวคณะนะคะพี่น้องก็ถือว่าเป็นเจ้าภาพนะคะพี่น้องอีหลาน้อยตั้งต้นกองกฐินอยู่ที่บ้านเจ้าของเองเลยนะคะเป็นเจ้าภาพในการถวายกฐินในครั้งนี้นะคะก่อนอื่นกล่าวคำว่าสวัสดีกับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สุภูทุกคนนะคะพี่น้อง เอฟ ซี อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี อ่าสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี เพชรแสงตะวัน Jo2 นะคะพี่น้องพร้อมกันนี้นะคะพี่น้องเอ่อลำดับของงานนะคะพี่น้องในการที่ก่อนอื่นนะคะอีหลาน้อยเองนะคะก็ได้ถือว่ากับพ่อเอกกับแม่หน่อยนะคะพี่น้องได้เข้าไปทำพิธีนะคะร่วมพิธีในตอนช่วงหัวค่ำนะคะพี่น้องก็จะได้มีการนะคะเอ่อเอิ้นว่าหยังล่ะเพิ่นก็ทำบุญตามประเพณีเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าจะเป็นเรื่องเล่าวของอ่านิมนต์พระนะคะพี่น้องพระเอิ้นว่าพระเถระนะคะพี่น้องนะคะเพิ่นก็ได้พากันมาร่วมบุญในครั้งนี้พร้อมนะคะพี่น้องพร้อมกันนี้ต่อหน้าแขกคนผู้ที่อันทรงเกียรติสุผู้สุคนนะคะร่วมทั้งไปถึงเรื่องเล่าวของการได้มีการมอบโล่ให้อีหลาน้อยพร้อมเด้พี่น้องนะคะโล่อันนี้ก็คือโล่ที่อีหลาน้อยสิได้รับก็คือได้มาจากคณะกรรมาธิการนะคะพี่น้องเดี๋ยวแอดเพ่นสิขออนุญาตเว้าสู่ฟังเด้อพี่น้องเด้อโล่นี้ได้บันทึกไว้วางสี่พี่น้องจ้าคณะกรรมาธิการกิจการเด็กเยาวชนและสตรีนะคะพี่น้องอ่าผู้สูงอายุนะคะพี่น้องผู้พิการกลุ่มชาติพันธุ์และผู้มีความหลากหลายทางเพศนะคะพี่น้องจากสภาผู้แทนราษฎรขอมอบโล่เกียรติยศนี้เพื่อแสดงว่านางสาวรัตนาพรหอมหวนหรืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นเยาวชนที่มีจิตสาธารณกุศลสร้างคุณประโยชน์ต่อสังคมให้ไว้ณวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องโอ้ยอ่อนซ้อนเนาะพี่น้องเนาะนี่ล่ะเอิ้นว่าแข่งเรือแข่งพายมันแข่งได้แข่งบุญแข่งวาสนามันแข่งบ่ได้อีหลีพี่น้องเนาะเห็นไหมคะอยู่ๆนะคะพี่น้องณช่วงนี้บอกเลยว่ามันเป็นช่วงจังหวะเวลาที่อีหลาน้อยกลับบอกเลยว่าดังอยู่แล้วดังตื้มอีกแล้วพี่น้องเออจักสิว่าจังใดนะคะมันเป็นช่วงจังหวะโอกาสได้พี่น้องอีหลาน้อยปล่อยเพลงเพลงล่าสุดของอีหลาน้อยก็คือเพลงสาวสำน้อยค่อยหักพอจะปล่อยเพลงออกไปนะคะปล่อยเมื่อวันที่เท่าใดปล่อยวันหนึ่งหั่นพี่น้อง เออเอาปล่อยไปแล้วพี่น้องก็ถือว่าได้รับการตอบรับอย่างมหาศาลนะคะพี่น้องเห็นตอนนี้หลาน้อยสาธุเด้อขอให้ผู้ขาดังๆขอให้เอ่อดังคือยังหอบฝันมาหลังงานเด้อจ้าเพิ่นว่าเห็นบ่แล้วก็ขอให้มีคนติดตามอีหลาน้อยตลอดไปเด้อเพิ่นว่าดังๆปังๆเพิ่นว่าเพิ่นขอได้บักคักเด้พี่น้องขอได้จังได ซ้ำกันกับหอบฝันมาหลังฮ้านตอนนี้นะคะปล่อยออกมาปุ๊บติดหนึ่งมาแรงหนึ่งวันหนึ่งล้านวิว พร้อมกันนี้ที่เหนือกว่าสุดยอดกว่าหันคือติดอันดับโลกไปอีกนะคะติดอันดับโลกลำดับที่สามสิบสี่ของโลก นะคะถ้าบ่ว่ามีแนวมาสะดุดหยุดยั้งในจักหน่อยนะคะก็ถือว่าจิโลดแล่นก็นี่อยู่พี่น้องเนาะเอาจังไดก็บ่ต้องไปเว้าถึงเรื่องอุปสรรคมันมีอยู่แล้วนะคะแต่มาถึงตรงนี้บอกเลยว่าอุปสรรคขวากหนามต่างๆเหล่านั้นถือว่ากวดลงคลองไปเลยพี่น้องเนาะมาถึงตรงนี้ก็คืออีหลาน้อยประกาศแสนยานุภาพนะคะพี่น้องถือว่าเป็นเรื่องเล่าที่บอกเลยว่าอีหลาน้อยมีดีกว่าเอ่อมีดีกว่าหลายๆคนที่คิดนะคะหลายๆคนที่คิดจะด้อยค่าหรือว่าจังใดแบบใดนะคะพี่น้องแอดเพนอยากจะบอกว่าณตรงนี้ถือว่าเป็นโอกาสณตรงนี้ถือว่านี่คือคุณงามความดีที่อีหลาน้อยได้สั่งสมมานะคะพี่น้องต้องบอกว่าได้สั่งสม อ่าเรียกว่าคุณงามความดีเรียกว่าเป็นสิ่งที่ไม่มีใครจะ เลียนแบบได้อืมบางสี่ซะเนาะแม่นเนาะพี่น้องหลายสิ่งหลายแนวอาจจะอยากจะจะมีคนเลียนแบบแต่ว่าจริงๆแล้วอุ๋งอิ๋งก็คืออุ๋งอิ๋งนะคะพี่น้องสำหรับโล่นี่ถือว่าเป็นโล่ระดับประเทศเลยเด้พี่น้องได้มาจากสภาผู้แทนราษฎรนะคะพี่น้องจากคณะกรรมาธิการ กรรมาธิการนี่ก็คืออยู่ในสภาพุ่นเด้แม่นบ่พี่น้องเออแอปเปิลเองก็ลูกงูปลาซ้ำแอปเปิลนี่ล่ะแต่แอปเปิลถือว่ามันเป็นโล่ที่ถือว่าเป็นเรื่องเล่าของความอลังการเป็นเรื่องเล่าของความที่น่าชื่นชมยินดีอย่างที่สุดนะคะนี่คือสิ่งที่อีหลาน้อยได้รับนะคะส่วนนี้ในบริเวณงานนะคะที่ได้เห็นนะคะทุกอย่างครบถ้วนบ่ว่าเพิ่นจะจัดฉากจัดเอ่อมุมแต่ละมุมนะคะพี่น้องมีอีหลาน้อยนะคะพี่น้องเพิ่นเฮ็ดซุ่มไว้ถ่ายไปถ่ายรูปแม่พี่น้องโอ้ยแอปเป็นนี่เบิ่งนะคะพี่น้องสุดๆอีหลีมีรูปอีหลาน้อยผู้ใดไปก็จะได้เห็นอุ๋งอิ๋งแม่นบ่คะอยากจะถ่ายนำมุมใดยังไงอู้ยอลังการอีหลีพี่น้องนี่คือเกิดขึ้นในวัดนะคะพี่น้อง สุดยอดนะคะพร้อมกันนี้ก็คือมีการเฮ็ดอันอีหลังอ่ะมัจฉาพาโชคหรือว่าเอิ้นว่าสอยดงสอยดาวประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะแต่ละวัดแต่ละว่าเพิ่นสิมีในตรงนี้ก็ถือว่าแม่หน่อยรับ ตรงนี้แม่หน่อยรับผิดชอบตรงนี้แม้กระทั่งสตงสตาฟต่างๆก็ล้วนแล้วแต่จะเป็นกลุ่มพ่อพ่อแม่แม่เอ่อพ่อฮักแม่ฮักทั้งนั้นเพิ่นไปซอยงานในตรงนั้นพี่น้องเข้าของร่างวงร่างวันทุกอย่างจัดให้แล้วรายรายได้ทั้งหมดทั้งมวลมอบให้กับทางวัดไปทั้งหมดเลยพี่น้อง นี่คือสิ่งที่ได้เกิดขึ้นแล้วนะคะมื้อคืนนี้ พร้อมกันนี่ก็อีหลาน้อยก็มีโชว์พิเศษพร้อมเมื่อคืนนี้พี่น้อง บอกเลยว่าเป็นโชว์ที่สุดแสนจะอลังการเลยอีหลาน้อยใส่ชุดตุ๊กตาเออ ประมาณว่าเป็นตุ๊กตากล่องดูกล่องดนตรีไหมพี่น้องเออเป็นตุ๊กตาที่ใส่กระโปรงโอ้ยไอ้เพชรมีภาพประกอบนี่แหละพี่น้องเบิ่งเอานะคะ พี่น้องบอกเลยว่าสุดยอดนะคะ เรื่องราวของการขึ้นทำการแสดงเพลงอีหลาน้อยที่บอกว่าเป็นเพลงใหม่นะคะ ถือว่าเป็นการโชว์เพลงใหม่ก็คือเพลงสาวน้อย สาวซ้ำหน่อยค่อยหักอุ้ยเดี๋ยวพี่น้องสะเดิดว่าซ่านพี่น้องเออ บอกเลยว่าสุดยอดนะคะ พี่น้องพ่อพ่อแม่แม่แทบสิบ่ได้นั่งเลยล่ะที่เดียวเชี่ยวนะคะ พี่น้องฉะนั้นแล้วเวลาอีหลาน้อยขึ้นทำการแสดงอยู่ไสก็ตามพี่น้องไปให้ได้เลยเด้อพี่น้องเด้อบอกเลยว่ามันสุดแสนจะอลังการพี่น้อง นับตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาพี่น้องบ่ทันได้ คำว่าอาญะ มันบ่ทันได้หนีจากหน้าเวทีเลยพี่น้องอย่าว่าแต่อาญะพี่น้องต้องบอกว่าโคตรอาญะนะคะพี่น้องเออตามนั้นนะคะ นี่คือมื้อนี้ก็มาเว้าเรื่องราวของอีหลาน้อยได้เป็นประธานนะคะ พี่น้องเอิ้นว่าเป็นเจ้าภาพนะคะถือว่าเป็นเจ้าภาพของงานกฐินบ้านหนองคูนะคะ พี่น้องซึ่งเป็นบ้านที่อีหลาน้อยอยู่นะคะ พี่น้องศรีสะเกษนี่ล่ะนะคะ เอาจังใดก็อนุโมทนาบุญนำอีหลาน้อยยินดีกับอีหลาน้อยอนุโมทนาบุญนำอีหลาน้อยเด้อสาธุสาธุสาธุได้หอยได้แขนนำเพิ่นอยู่แน่จักหน่อยนะคะ พี่น้องเอาจัดไปนะคะ พี่น้องขอให้บุญกุศลนี่กลับมาสู่ตัวผู้ขาเอง และครอบครัวและ FC สุผู้สุคนที่เขามารับชม และ FC ทุกคนที่เขามากดติดตามให้กับแอดเพนเด้อพี่น้องเด้อกุศลส่วนนี้ขอให้รับนำกันนะคะ พี่น้องเออสุดยอดนะคะ พี่น้องส่วนท้ายคลิปนี้นะคะ พี่น้องกะท่านใดอยากจะแสดงความคิดเห็นนะคะก็แสดงความคิดเห็นยินดีกับอีหลาน้อยแบบใดยังไงก็คอมเมนต์เข้ามานะคะท่านใดที่เขามารับชมก็ขอบคุณหลายๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง แจ้งเตือนไว้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อส่วนท้ายคลิปอีหลาน้อยก็พอก็ได้ฝากช่องให้กับแอดเพนหิ่งๆปังๆสู้ผู้สู้คนเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะอีหลาก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน เอ พี เจ ในเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ในเด้อจ้า
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ เอ บี จี เอ บี จี โอ้ เอ บี จี ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ